คู่มือสุขภาพพึ่งตนฉบับเต็มใกล้สำเร็จแล้วนะคู่มือสุขภาพพึ่งตนฉบับเต็ม แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 โดยสถาบันวิชชาราม มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะอันนี้เตรียมตัวนะนี่หน้าปกออกแล้วนะเดี๋ยวหนังสือจะออกเร็วๆนี้ ความกลัวกังวลหวั่นไหวเป็นโรคเป็นทุกข์นะนี่ปกหลังนะ ใจที่เป็นทุกข์ใจที่เครียดจะทำให้ภูมิต้านทานลดทำให้เป็นโรคได้ทุกโรค ถ้าลดความเครียดความทุกข์ในใจได้นะถ้าใจเป็นสุขไม่กลัวไม่หวั่นไหวนะภูมิต้านทานจะขึ้นนะภูมิต้านทานจะเพิ่มขึ้นจะแข็งแรงจะหายโรคเร็วนะ นี่อันนี้เป็นคำของอาจารย์ นะเตรียมตัวนะเนี่ยคู่มือสุขภาพพึ่งตนฉบับเต็มนะในการ ฝ่าวิกฤตโควิด -19 แพทย์วิทยธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะจะดูแลจะป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างไรป้องกันอย่างไรไม่ให้ติดโควิดแล้วติดมาแล้วจะทำยังไงนั่นเองนะ ติดโควิดมาแล้วจะทำยังไงนี่แหละ นะเป็นคู่มือฉบับเต็มก็ใกล้เสร็จแล้วฉบับย่อก็ใกล้เสร็จแล้วมีทั้งฉบับย่อฉบับเต็มเตรียมตัวนะแฟนคลับก็เตรียมตัว นะเตรียมตัวนะ ถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้หมอและคนไข้จะพากันป่วยตายนะเพราะฉะนั้นต้องพึ่งตนให้ได้มากจะได้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่สุขภาพน้อยลงนะทุกคนก็ แข็งแรงนะทุกคนก็ไม่หนักนะนั่นนี่มันจะไปรอดกัน อันนี้ท่านใดสนใจความรู้เรื่องสุขภาพก็ นะเรื่อง โควิดนะเรามีปัญหา อาการไม่สบายจากโควิดต่างๆความเดือดร้อนจากโควิดติดต่อที่ ห้องไลน์สายด่วนแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะ QR code ตามนี้ ห้องไลน์สายด่วน แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะก็จะมีการให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพกันหรือความเดือดร้อนต่างๆที่เราพอจะช่วยได้ก็จะได้ช่วยกันนะสายด่วนแพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะอันนี้ก็จะมี นะ ID Line นะ ID Line นี่ก็ เข้าไปได้เลยนะท่านใดเดือดร้อนจะขอความช่วยเหลือเขาว่ากันไปอ๋อนี่วิธีการ